ถ่ายคลิป
สบายดี
สบายดีฮุบตีนสินก่อน
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสุขุสุคนสุหมองสุบอน พบกับส่องน้องแคทคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็อาจสิแปลกหูแปลกตาหน่อยเด้อพี่น้อง จักอยู่เฮือนผู้ใดดอก
คันว่าคั่วไปว่ากับบ่แม่น
แค่ว่าครัวปะว่าก็บ่แม่นหักมีปะว่ากับน้องแคทงานกินฟรีต้องมีเรา
แม่นแล้วมันฟรีหม่องใดว่ามื้อแลงก็ต้องผูกแขนเขา
เอากะฟรีตอนนี้เด้อ ซอย20 บาท ตูดกินละห่อเมื่อพอบเอา
ผู้เจ้ามันว่าสู้สิเมื่อหรือเมื่อ
จืน จืน ผูกแขน20 บาท ตูดกินละห่อเมื่อพร้อม พอเธอมันสิส่งมากอกอีก
ออกสองหน่วย
สิตำขับปาด
งอบักกอก
ขอมะกอกก็จัดให้สิคะปกปก
มีหมากซุกอยู่เลย
นี่ โอ้ยปักแดงอีแดงขึ้นมายังอีกระเพเอ้ย
กาแฟกาแฟ
มือแรกนี่ครับคาดว่าเฮาสิได้กินปิ้งอีกระเพ
กระเทยพี่น้อง
กาแฟกาแฟเอ้ยจ้า
เรามาบ้านกระเทยนมโตสบายดีปะลุงไหนติลูก
อะไรดีวะเอากาแฟโอ้ยออกมา
เออเอากาแฟออกมาเอออีกาแฟ
โอ้ยจะทำขึ้นมายังอีกระเพ
อีกาแฟ
เอาแต่ลงกาแฟมันขึ้นมาหาแม่มันบอก ลง
มันบ่ได้มีแม่มันเด้อในนี่
ข้าวปุ้นจักโลจืน
จักมาห
เอาจักทงสะ
ตรงเดียว
ทงเดียว
ตรงไหน
10 โล
10 โลบ่เฮ้ย
10 โลเนาะ
บ่10ก็หาคนทงใหญ่นะเฮ้ย
หื10
10 โลบ่ โอ้ยมึงเอาทงยางก่อนสะ
เตรียมห่อเลย
<laughs> เตรียมห่อเอ้ยวิ่งเราซื้อทงยางมานำอยู่วะเนาะ
เราไปซื้อ
เออบ่เป็นหยังสิมึงเอาอยู่เฮือนจีใส่แดก ทงยาง
เดี๋ยวจะได้ว่าเดือดร้อนกูอีกแล้วสู้อยากห่อก็มาเอาถุงยางเฮือนกู
อีกาเฟ่มึงจะต่อยมึง
เฮ้ย บ่มีผ้าดันแดงเนาะ กระเทย กระเทยมาแก้กับแป้งให้แน่นี่
โอ้ย แกกับแป้งแกแบบต้องล้างเลยบอก
โอ้ยล้างแล้วแล้วเนี่ย
เอามากับวันนี้อีกมือนะ
เอาก็อยากให้มันหนีกระป๋อนสติ๊กแก๊ป
กูบ่มีน้องบักกัน
บ่มีแนวใดอีเบิ่มหั่นน่ะ
เอ้า เขาไปถิดในนี่เนาะ อันนี้บอก
เออนี่แกใส่อันนี้ไว้ไปแล้วกะนี่แกใส่อันนี้ไว้
ยังมันคือมีขายยังนี่
มาเสียวออกมันเห็นยัง
เป็นงัวบ่วงครึ่ง
ลืมเบิ่งพี่น้องจ้า
FC เห็นอยู่ดอกมึงบ่เบิ่งดอก
พี่น้องเอ้ยน้ำตาลทรายเด้ออันนี้นั่นเด้อ
บ่วงขึงเองบ่ได้จองขึงจักหน่อย
น้ำตาลทรายพี่น้อง
เออเจอ หนูมากู
ฝีมือ
จองคักอีหลียืมเมื่อในเด้อจอง
เฮ้ยเจ้าในเราก็ซื้อในห้างพญายวงนะเอาออกเมื่อพัดมีเมื่อสีอันได้ลูกนะ
หาจ้อย
ป้ากลัวเมื่อบ้านวันคุณจ้อย
ก็คือเอาเมื่อ
<laughs> เพิ่นว่าจองจุเพิ่นของเพิ่นก็บ่ได้อยู่เด้เพิ่นก็ไปนำกันเขาเจ้าเก็บของเมื่อเด้ของถวยบวงพวงจองเพิ่นมีแต่เอามาแต่พุ่น เขาเจ้าเราเก็บเมื่อบ่ได้มาคืนได้ว่าซั่นจองคักกะดอ เด็ดแล้วพี่น้องเอ้ย
อันจักบาทเฮ้ย
เท่าไรวะ จักเท่าไรวะ
ถ้าเขาไปซื้ออยู่แต่เขาไปไทยได้นะ25 บาท
มันแข็งมันแข็งได้เฮ้ย
เดี๋ยวเหยียบพักอันหนึ่ง
เก่งตายเลย
อันนี้นะดามมาทางหลังค่ะ
เหยียบจองกะฮะ <laughs> อย่าบิดโคกมันถิ่มนะเฮ้ยเอา
นะ แบบบ่ได้ปิดหยังหนนะแกโลด
แกะออกแกะออกนะลูก เอาออกแต่ฮีกับทำมัน
มันก็
เอา
เอาแค่ฮีมันมีเอ็นไข่
หินมีไข่ก็บ่เอาออก มันสิติดเรื่องเลยเนาะพี่น้องเอ้ย
มาฉันสิแกะสวย
โอ้หน้าตามันงามเด้อใหญ่มาก
เยอะเตอ
แวดดู
เปิดออก
งามเด้ นั่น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 
ตัวเหม่เนาะ
มันงามนะคะมันอย่างสิบ่ได้ตุ้มเตี้ยตุ้มเตี้ย
โอ้ยบัดใหญ่ก็หลดหุ่นเลยเนาะกัน เอา
แล้วเจ้าหน่อยกระจอยเองตัวนี้เนาะนี่ก็ไข่เยอะจริงๆตัวนี้เป็นเคียว
สดๆพี่น้องกระแปง
เอา
อันนี้
สดๆ
ตัวน้อยๆก็ฮีเคียว
มีตัวใหญ่บ่มีไข่อันนี้มีตัวน้อย
มันสิติดเรื่องคักๆอยู่เบิ่งคักแล้วพี่น้องเอ้ยคลิปนี่ รอเบิ่งรอส้มตอนกินพี่น้องเอ้ยกำลังแกะกระแป้งเฮ้ยมันก็สิแกะมันคุโตคุเตอีหลีนี่
กระโบแล้วก็ยังว่าสิจุ่งแม่นเราจะหาหกตู
พ่อแหละ พ่อแหละไฟสิกินเขาเลย
เราเห็นจะถามที่สิกินเมิดติว่าซั่น
2 4 6
เธอกินอะไรหรออยากมึง
เฮ้ยเอาซะตัวมันอันนี้นะตัวมันงายท้องไปแง่ง
นี่มันบ่ได้ตายเลย
มันบ่ได้ตายแล้วตัวน้อยเมียนให้เราตัวใหญ่มันตายแล้วปะว่า
น่ะมันจะโคบกูอยู่
ไข่มันเนาะ
ไข่กินอะไรทางนะว่า ไข่มันเนาะ
มันนัวไข่มันนัวนัว
เอาบัดอันนี้คือมันคือบ่กินซะ
ไปพากินข้าว
เพิ่นไผอีห่าง
ถ้ามันบ่เป็นตะกินเฮาก็เพิ่มไหม
เฮ้ย เฮ้ยอันนี้นะเตี้ยงว่าบัดสิยาแล้วเอาลงยวกๆใส่นะเฮ้ยให้มันบวบๆเนาะ
เก็บออกก่อน นี่
มันบ่เผ็ดปะโทบ่ น้ำลายเหี่ย ซีมดู
มาซิมกระแสบ
บ่ซิมก็แซ่บ
กระเทยนมโต
อ้าวกินได้บริการมากันเลยจะบอกเขาเอาสัตว์
กินเบิดเลยแหละ
ยำเลยแหละ มันเขียวดี
ให้ชิมมึงด้วย
ยอมเลย
พออยู่บ่
เอากระยำมันกระแตก ชิมมึงดูพอบ่ยังว่า
ฮะ ก็ซิมก็ได้
ชิมเบิ่งอ่ะ
มันพอแล้วกูจะเอาหยวก
พอก็
แซ่บแล้ว ให้ข้าวปุ้นนาน
กินครับ
มันเป็นน้ำอยู่
บ่เป็นปานใด
ขบุนแข็งๆค่ะ
แซ่บแน่นอน ผักกินกับผักสลัดพี่น้อง
ผักสลัดอยู่สวนเฮา
มันก็มีโปรตีนแหน่จักหน่อยเด้อพี่น้องคลิปนี้ก็ได้ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆ
มีแต่ตีนกระปูหันเต็มเลย เสียงดูดกับแป้ง บ่ได้แม่นเสียงดูดอันอื่น
อย่าสุเกินไปหลายกับแตดยาวเอาพี่น้องเอ้ยมีแต่หีกับแตดบัดนี้ <laughs> จำสิติดเรื่องขอโทษขออภัยหลายๆ ข้าวปุ้นมาว่างข้างๆเว้ย
ว้าว
ข้าวปุ้นพี่น้อง เอาไปยุบ หมดจอมากินนำกันพี่น้องจ้า ผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยหลายๆเอาบ่วงมาใส่น้ำเฮ้ย
แซ่บขนาดตำบักหุ่งซีมือฉันเอง
แต่ถ้าบุมีมือลิงอะ
บ่มีมือลิงกับมือปลาว่าโลดนะ เป็นบ่ปลาว่าพาเห็ดนะ
พอดีเกินนี่แม่หลอดพอดี
อืม
กลัวเสียนเขาไปเอาสาดกูเขาไปกูไม่ได้สาดจ้ะ
หิวหิวออกมานอนอยู่
เอาสิเขาออกมา
ตะขายดีนะ
เขาบอกกินเขาเราอิ่มแล้ว เขาอิ่มเขา
มามามา
ไหนลูก
สไลด์กระปอยลูกน้องนะ
มันหิวมันหิวนม
น้ำส้มสิกินบ่
เอากินข้าวกินข้าวคุณนะคุณได้ยินเสียงไกลกันเลย
อ้าวมามามา
ลิลลี่แห่งไว้ผู้
ป้าปิ้งกระแป้งออกไข่เลยไข่ออกพาไปเลย
เดี๋ยวเขากิน
มามาพี่น้องสบายดีถูกหมองขบอนมากิน แจ็คกินพี่ช่างอันนี้ตำมี ตำกระแปะมีแค่ตอนหมู
อุ้ยเพชรเพชรลูกเพชรลิลลี่
มีเอามองที่เขา
เอามาทำไมพี่ลูกมาใส่พี่
เอาขับปุ้นให้ น้องกู
เอาไปเอาอย่างไปต่อเลยเลย โหดโหด
ย่างไปต่อเลยเลย
เอาอยู่ไข่ในชุด เพชร
โหดโหด
แต่พ่อเป็นห่วย
อย่าจูบอย่าจูบแก้มค่ะ
อันนี้ก็กินได้อยู่นี่นะหมวกเหลืองๆนี่นะ
เขามีแต่ไข่เลย
กินข้าวปุ้น
กินข้าวปุ้นบ่ ใครอยู่สะ
กินเบิดในตัวเขา
ปุ้นโหด
เขาเหนียวเลยเขา เขาเจ้า
เบิ่งเบิ่งเอาให้เบิ่งเบิ่ง
ซุมเจ้าเราเห็นหน้าข้าวเหนียวดีรอเนาะเพื่อนแม่ใหญ่มั่งก็เห็นหน้าข้าวเหนียวดึงจนว่าหัวสั่นแล่นๆ
เขาเหนียวอย่างนี้เนี่ย
เสือเนาะ
เนื้อว่าเขาเหนียวยังบอก
โต้น้ำเอ้ยลงแพงเลยลูกเอ้ย
แป้ง
ลูกแพงเพชร
แป้งเพชร
กูไปอยู่ในเบิ้ลไป อิ่มแล้ว เอาบ่ข้าวปุ้นแมวใส่ถ้วยให้บ่
ทานลูกเคย ลูกเคยก็ว่าพี่น้อง
ลูกเคยปะว่า
ถ้าชอบเธอจะเอาแต่หัวลงมาบัดนี้เป็นกระปุด โหแล้วใส่กำมืออีกบัดนี้
อันนี้นะ นางใส่เท้าใส่กำมือเลย
โอ้ใส่ภาพซองกำอีกบัดนี้
โอ้ยเอาเป็นเขาสิหลับบ่ได้
โอ้ยไม่เท่าไม่เท่าคือสิเลี้ยงบ่ไหวดอกแบบนี้
ผูเมียกับพ่อเมีย
ผู้เมียกับผู้ แบะ
ไปหาหอมแก้มผู้บ่าว
ปลาไหลหอมแก้มเขาข้าวหมอยหอมก็ฮะข้าวหมอยหอมก็หาย
ก็ไปหอม เขาก็ป๊บนะเขาเชียร์หยันเชียร์ความบริสุทธิ์
ลูกเฮาน่ะเสียแล้วอีลิลลี่หอมหลายเถื่อเลย
จะแม่นแต่แนวแม่มึงน่ะลอย
เบิดแล้วบ่
มึงได้แนวไผ่
แนวแม่มัน